ดินแดงสี่แยกดินแดง ที่ผ่านมาเนี่ยครับ11 12ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นรูปแบบเดิมๆที่เคยเกิดขึ้น ที่ดินแดงเมื่อ ที่ผ่านมานะครับที่มันเงียบหายไปพักหนึ่งมันก็วกกลับมาอีกรอบนึง และมันก็อีรอบเดิมครับ ก็คือ มีระเบิดเพลิง มีการขว้างประทัด มีเสียงคล้ายระเบิด ขว้างปาข้าวของสิ่งของและมันก็รุนแรงถึงขนาดวางเพลิงเผารถตำรวจ สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับวันนี้วันจันทร์นะวันแรกของสัปดาห์เรามีนัดกันเช่นเดิมนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 20 นาฬิกาโดยประมาณครับกับ Live Talk นะครับที่เราจะมานั่งพูดคุยกันแบบนี้นะฮะเมื่อวันเสาร์ไม่ได้เจอกันนะครับแล้วก็ไม่มีรีลันด้วยนะครับเสาร์ที่ผ่านมาเพราะว่าผมติดภารกิจจนไม่สามารถโฟนอินเข้าไปในรายการของนะฮะก็เช่นเดิมนะครับเราคงต้องพูดกันเรื่องของม็อบนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในความเป็นประเทศประชาธิปไตยที่เรียกว่าระบอบการปกครองที่ให้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานกับประชาชน การชุมนุมประท้วงเป็นเรื่องปกติครับโดยเฉพาะการชุมนุมในเชิงของการเมือง เพราะในระบอบประชาธิปไตยนั้นทำตามเสียงข้างมากแต่เคารพเสียงข้างน้อยเพราะฉะนั้นการแสดงออกทางการเมืองเนี่ย จะเป็นการชุมนุมทางการเมืองสามารถทำได้ เพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานภายใต้เงื่อนไขนะครับข้อตกลงร่วมกันว่าต้องเป็นการชุมนุมทางการเมือง โดยสงบและปราศจากอาวุธนี่คือสิ่งสำคัญครับ ไม่ว่าประเทศไหนบนโลกนี้ที่เป็นระบอบประชาธิปไตย ก็จะยอมรับเรื่องของการชุมนุมแต่ต้องชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธใช้คำว่าและนะครับ ถ้าสงบแต่มีอาวุธไม่ได้ครับ ไม่สงบแม้ไม่มีอาวุธแต่ทำไม่สงบใช้มือไม้ตัวเองไปทำลายข้าวของอันนี้ก็ไม่ได้ครับ เพราะถ้านอกเหนือจากเงื่อนไขว่าต้องเป็นการชุมนุมทางการเมือง ชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธแล้วเนี่ยนะครับ ฝ่ายรัฐบาลผู้มีอำนาจรัฐก็สามารถที่จะใช้กฎหมายมาบังคับใช้ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับโดยทั่วไป ผมเดินทางไปใน หลายๆประเทศนะครับนะฮะอย่างเช่นเกาหลีใต้เองนะผมก็เคยไปแล้วก็เจอการชุมนุมประท้วง ผมไปที่อังกฤษ ก็เจอการประท้วงเจอการขึ้นมาไฮปาร์คนะครับก็เห็นนะฮะ ผมว่ามันก็เป็นสิ่งปกติและในประเทศอื่นๆที่เขาชุมนุมประท้วงที่เป็นประชาธิปไตย เขาก็ชุมนุมประท้วงแสดงความคิดเห็นของเขานะครับว่าเขาไม่เห็นด้วยหรือเขามีแนวคิดอย่างไรเขาก็พูดของเขาไปชุมนุมกันไป อาจจะมีการร้องเพลงอาจจะมีการปรบมืออาจจะแสดง อะไรที่เป็นการเรียกร้องความสนใจให้คนหันมาสนใจอันนี้มีครับ ถ้าทำอย่างนั้นไม่มีใครเขาว่าหรอกครับ แต่หากการชุมนุมนั้น มันเป็นการชุมนุมที่มีอาวุธครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นไปด้วยความสงบ ถ้าอย่างนี้ อย่ามาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานว่าเป็นประชาธิปไตย มันฟังไม่ขึ้นครับ ในการชุมนุมที่ดินแดงสี่แยกดินแดง ที่ผ่านมาเนี่ยครับ 11 12 ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นรูปแบบเดิมๆที่เคยเกิดขึ้น ที่ดินแดงเมื่อ ที่ผ่านมานะครับที่มันเงียบหายไปพักหนึ่งมันก็วกกลับมาอีกรอบนึง แล้วมันก็อีรอบเดิมครับ ก็คือ มีระเบิดเพลิง มีการขว้างประทัด มีเสียงคล้ายระเบิด ขว้างปาข้าวของสิ่งของและมันก็รุนแรงถึงขนาดวางเพลิงเผารถตำรวจ คำถามก็คือว่านี่หรือคำว่าประชาธิปไตย แบบนี้แหละครับที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย นี่แหละที่บอกว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน คุณก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับถ้าแบบนี้เอาละการชุมนุมจะพบค่ำมืดดึกดื่นแค่ไหนก็ตามเนี่ยหากเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเนี่ยไม่มีใครว่าหรอกครับ และผมมั่นใจด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเนี่ย ผู้ชุมนุมจะได้รับการตอบรับจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชน มากกว่านี้ครับ เพราะเขาก็กล้าที่จะเดินเข้าไปร่วมกล้าจะเข้าไปฟัง กล้าเขาจะเข้าไปรับรู้ แต่นี่ดูเหมือนว่าเป็นการชุมนุมที่ ไม่ได้เน้นเรื่องเนื้อหาสาระว่าตัวเองจะชุมนุมเรื่องอะไรต้องการอะไร แต่กลับเน้นความรุนแรงยั่วยุ อยากจะให้เกิดการประทะ ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ที่คุมฝูงชนกับกลุ่มก้อนของตัวเอง ดูเหมือนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเป็นความต้องการ จึงพยายามใช้ความรุนแรง ผมจึงไม่อยากจะเรียกว่านี่คือการชุมนุมทางการเมือง แต่ผมเรียกว่าม็อบครับม็อบคือฝูงชนบ้าคลั่ง ในภาษาทาง เวลาเขาแปลในเชิงวิชาการก็เรียกว่าฝูงชนบ้าคลั่งนะครับเพราะว่าเมื่อมาอยู่ด้วยกันมากๆจะขาดการมีสติ เผาทำไมล่ะครับ รถตำรวจ เผาทำไมครับสิ่งของที่เป็นของประชาชนทุกคนร่วมกันเพราะว่าใช้ภาษี และพอมี การของงบประมาณเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร ก็ไปตัดงบไปวิพากษ์วิจารณ์อภิปรายว่าจะซื้อทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดูสิครับว่าฝีมือใครในการทำลาย รถดับเพลิงกี่คันแล้ว รถควบคุมตัวผู้ต้องหากี่คันแล้ว รถตำรวจกี่คันแล้วข้าวของเสียเท่าไหร่ป้อมตำรวจเท่าไหร่ และทั้งหมดคือเงินใครก็เงินภาษีนะครับ ผมคิดว่าถ้ารูปแบบการชุมนุมยังเป็นแบบนี้อยู่ ผมคิดว่าเจ้าที่ตำรวจหรือผู้รับผิดชอบนั้น ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าผู้มีอำนาจ ไม่ยอมบังคับใช้กฎหมายอย่างถูกต้อง มันจะกลายเป็นภาพที่เด็กรุ่นใหม่ ซึมซับแล้วคิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ พอเห็นภาพว่าชุมนุมต้องแบบนี้นะ มันจะถูกปลูกฝังลงไปว่าอ๋อการชุมนุมที่ถูกต้องคือการที่มารวมตัวกันแล้วก็ขว้างระเบิดได้จุดไฟเผานู่นนี่นั่นได้ และแบบนี้เราจะบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร และกลุ่มก้อนที่ออกมาเรียกร้องแบบนี้จะอ้างว่านี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานได้อย่างไร เมื่อสิทธิที่คุณทำที่คุณอ้างว่าเป็นสิทธิของตัวคุณนั้นมันไปละเมิดสิทธิของคนอื่น รถตำรวจก็มาจากภาษีของคนทั้งประเทศนะครับ ป้อมตำรวจก็ภาษีของคนทั้งประเทศนะครับ และพ่นสีขีดเขียนลงไปบนท้องถนน มันคือของสาธารณะนะครับ มันเป็นความเจ็บปวดยิ่งขึ้นครับเมื่อ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติซึ่งอยู่ต่างประเทศ บินไปต่างประเทศในงานรับปริญญาของลูก ออกมา ไลฟ์สดแล้วก็บอกว่า อย่าใช้ความรุนแรง นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าใช้ความรุนแรงเนี่ยน่าจะไปถึงคนที่เป็นกลุ่มชุมนุมมากกว่าครับ คนที่ฟังการไลฟ์สดของ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนนี้ มองอย่างตรงๆนะไม่ต้องลำเอียงนะไม่ต้องมีอคตินะจะรู้เลยว่าการพูดออกมาเนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นว่ามุมมองของคุณชัชชาติคิดอย่างไร ยืนยันว่าการชุมนุมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอันนั้นไม่เถียงครับไม่มีใครเถียงท่านหรอกครับว่าการชุมนุมทางการเมืองเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานแต่กลุ่มชุมนุมกำลังทำอะไร และถ้าเป็นแบบนี้ ชุมนุมแบบนี้ใช้ความรุนแรงแบบนี้ยังจะอำนวยความสะดวกให้อีกอย่างนั้นเหรอครับ สงสารเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างเถอะครับสงสารประชาชนบ้างเถอะครับ สงสารคนที่เขาจราจรบ้างสิครับ จะมองแต่ว่ามีเสรีภาพมีสิทธิอย่างนั้นน่ะเหรอแล้วหน้าที่ล่ะคืออะไรความรับผิดชอบล่ะคืออะไร และ ท่านผู้ว่าเองควรจะรีบกลับมานะครับแล้วก็รีบบรรยากาศตรงนี้เอาละถ้าท่านผู้ว่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานผมก็คิดว่า ผู้ว่าชัชชาติควรจะมาในที่ที่เขาชุมนุม และอยู่ตรงกลาง ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เห็นครับ อยู่ตรงกลางจะได้มองเห็นครับว่าไอ้ที่มันลอยข้ามหัวตัวเองไปมันคืออะไร มันคือแก๊สน้ำตาหรือมันคือระเบิดเพลิง มันคือกระสุนลูกแก้ว มันคือ ระเบิดปิงปองหรือมันคืออะไรกันแน่ ผมว่าสิ่งนี้ต่างหากครับที่ผู้ว่านั้นควรจะต้องรีบกลับมานะครับอย่าเอาแต่ไป อยู่ที่ต่างประเทศผมเชื่อนะครับถ้ารอบนี้ไม่ใช่ผู้ว่าที่ชื่อว่าชัชชาติ เป็นผู้ว่าคนอื่นเถอะครับแล้วบินไปต่างประเทศแบบนี้เพื่อจะไปงานรับปริญญา ผมว่าจะมีกลุ่มนึงครับออกมาด่า แต่โชคดีว่าเป็นคุณชัชชาติก็เลยไม่ด่าครับก็บอกว่ามันเป็นครั้งหนึ่งของชีวิตแต่นี่ถ้าสะท้อนนะครับสะท้อนกลับมาถึงเยาวชนนะครับเยาวชนที่ออกมาต่อต้านการรับปริญญา ต่อต้านไปเลยครับ ท่านจะต่อต้านไม่รับ หรืออะไรมันก็เรื่องของท่านแต่คนที่เขาอยากรับเขาก็มี และบทเรียนทำให้เราเห็นเขาว่าขนาดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังต้องบินขึ้นเครื่องบินบินไปต่างประเทศเพื่อจะฉลองกับการรับปริญญาของลูกตัวเองเลย การรับปริญญามันจึงเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นความสำเร็จขั้นที่หนึ่ง ยิ่งถ้าเกิดเมืองไทยนั้น มีประเพณีปฏิบัติสืบทอดกันมาในเรื่องแบบนี้ และเป็นไงครับ มาต่อต้านอย่ารับปริญญาอย่างนั้นอย่างนี้บางที่ถึงขนาดเผาครุย ผมว่าคนกลุ่มนี้คิดอะไรอยู่ คงไม่ต้องตอบนะเพราะผมเชื่อว่าแฟนคลับแฟนรายการรู้อยู่แล้วว่าคำตอบคืออะไร เรื่องการชุมนุมประท้วงมันน่าสนใจนะครับมันเงียบหายไป แต่พอเริ่มที่จะมีการอภิปราย ไม่ไว้วางใจ การชุมนุมก็จะเกิดขึ้นเป็นการต้อนรับพูดง่ายๆคือ ในสภา ก็มีสนามการต่อสู้ นอกสภาก็มีและมันมักจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน น่าสนใจนะครับ และกลุ่มก้อนคนที่มาชุมนุมประท้วง ก็ดูเหมือนว่า มันมีความใกล้ชิดกับพรรคการเมืองฝ่ายค้านหรือเปล่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีคำตอบจากสัญลักษณ์ที่ใช้ในการชุมนุมประท้วงก็น่าจะสื่อความได้ว่าเขาอยู่กลุ่มก้อนไหน คนชุมนุมประท้วงเขา ฝักใฝ่ทางการเมืองด้านไหน จริงๆแล้วเนี่ย เยาวชนที่ออกมาชุมนุมประท้วงเนี่ย เขาก็มีความเชื่อของเขา แต่ผมแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เห็น ลูกของนักการเมืองที่ฝากฝั่งที่ผู้ชุมนุมเขาเชียร์นักเชียร์หนาเนี่ยส่งลูกตัวเองออกมาชุมนุมบ้างเลยนะครับผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ไม่เห็นลูกของนักการเมืองมาอยู่ในสนามแบบนี้บ้าง นะครับ ถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเห็นว่าเรียกร้องอย่างนั้นอย่างนี้ฝ่ายการเมืองก็เรียกร้องทางพรรคเพื่อไทยก็ออกมาเรียกร้องนะครับ อย่าให้เจ้าที่ผู้คุมฝูงชนไปใช้ความรุนแรงอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมมัน ไม่เห็นข้อเท็จจริงกันเลยเหรอ อะไรทำให้มันทำให้บังตาได้มืดมนได้ขนาดนี้ สื่อมวลชนหลายช่อง ก็นำเสนออยู่ด้านเดียว ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความรุนแรงผมถามจริงๆเถอะดูข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะ เดินเข้าถึงไปทุบหัวเด็กเลยอย่างนั้นเหรอยิงแก๊สน้ำตาเลยเหรอถ้ามันไม่มีเงื่อนไข เรื่องแบบนี้ สื่อควรที่จะนำเสนออย่างถูกต้อง กล้องวงจรปิดเต็มไปหมดทีวีเองก็ถ่ายทอด ทำให้มันเป็นด้วยความซื่อสัตย์สิครับมีจรรยาบรรณหน่อยสิครับ คุณกำลังเอาการเมืองมาเล่นด้วยความเมามันเนี่ยเหรอคุณจะให้ประเทศชาติมันล่มสลายให้ประเทศชาติมันเกิดปัญหา บนความจะเอาชนะค้าคาน อยากจะได้อำนาจรัฐเท่านั้นเองเหรอ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนแปลงความคิด เมื่อไหร่นักการเมืองจะเปลี่ยนแปลงความคิด ผมคิดว่าณวันนี้ นักการเมืองเล่นการเมืองนอกสภาสกปรกเปิดไปหมดแล้วครับ นะฮะ พอเถอะครับ ขณะที่โควิดก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะครับเราอุตส่าห์โชคดีนะครับที่จัดการมันได้ แล้วก็จะได้ฟื้นตัวให้ดีขึ้นพอเริ่มจะเปิดประเทศชุมนุมประท้วงมาอีกแล้ว พอจะเปิดอภิปรายครับมาอีกแล้วนะครับอ่ะดูกันไปนะครับ คุณสวรรค์บอกว่าการเมืองครับต่างคนต่างต้องการอำนาจใช่ไหมครับคุณสุราบอกวันนี้แฟนคลับอาจารย์กลับคืนมาแล้วดีใจจังโอเคเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอยากทุกคนกลับมาครับจะได้กลับมาฟังกันพูดจากันแบบนี้นะครับคุณนิ่มนวลสวัสดีนะครับเอาละขออนุญาตอ่านกลอนก่อนแล้วกันนะฮะหลายท่านคงเห็นกลอนแล้วแต่ว่าอยากจะอ่านอีกสักครั้งนะครับให้ได้ยินนะครับ ขออนุญาตอ่านกลอนกันก่อนนะครับนะฮะจะได้รู้ว่าวันนี้จะเขียนกลอนเรื่องอะไร ผมเขียนกลอนถึง แข็งแกร่งในปัตภีนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เผาสดรถตำรวจ ระเบิดขวดระเบิดเพลิง จราจรคนยุ่งเหยิง ตีกระเจิงด้วยเพลิงไฟ แต่ผู้ว่าออกมาตอบ สิทธิ์โดยชอบตอบมาได้ ก็เห็นอยู่รู้แก่ใจ ว่ากลุ่มไหนใครคนทำ ถ้าชุมนุมโดยสงบ ก็เคารพแม้นพบค่ำ แต่ที่เป็นเห็นประจำ โคตรระยำเห็นต่ำตา เจ้าหน้าที่อย่ารุนแรง โคตรแสลงแม่งโคตรบ้า ลูกระเบิดถูกขว้างมา หรือผู้ว่าอ้าปากงับ คิดสิคิดสิคิด อย่าจริตคิดสิครับ อวดแข็งแกร่งแห่งสวงศัพท์ ช่วยรีบกลับมารับแทนนะครับก็ไม่รู้ฮะผม ถ่ายทอดความรู้สึก ของตัวเองออกไปเท่านั้นเองนะครับว่า มันไม่แฟร์เลยนะครับถ้าจะไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารให้มันครบด้านก็เห็นอยู่แล้วว่าคืออะไร เสียงระเบิดตูมตามได้ยินตลอดเวลา นะครับ เกิดการเผา เห็นอยู่แล้วนะครับแล้วทำไมถึงไม่รีบเข้ามาจัดการ นะฮะนี่ก็ฝากไว้ด้วยความรู้สึกของตัวเองวันนี้รู้ตัวครับผมเผากระเซาะกระเซิงนะครับ หลังจากที่ไป จัดการที่สวนนะครับลงไปจัดการน้ำนะครับเพราะว่า น้ำของกรมชลประทานเขาปล่อยมาแล้วนะครับก็ต้องทดเอาน้ำที่เขาปล่อยมาในช่วงนี้นะครับเข้าไปในสระนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะทิ้งช่วงแล้วก็จะมาอีกทีตอนปลายฤดูฝนนะครับซึ่งหลังจากช่วงนี้ไปถึงปลายฤดูฝนเนี่ยก็คงจะอาจจะทำให้น้ำไม่มีนะครับก็เก็บน้ำไว้พอตอนปลายฤดูฝนจะได้สะสมน้ำไว้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่มันจะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนนะครับก็เลยเข้าไปก็เลยผมก็เสื้อกระเซิงแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับคุณสรดาครับก่อนสะใจจริงๆลุงวีสวัสดีนะครับนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับนี่ลุงวีก็ไปช่วยงานผมเยอะมากเลยนะครับ ลุงวีอายุมากแล้วแต่ว่าแข็งแรงครับนะฮะแข็งแรงทั้งใจแข็งแรงทั้งร่างกายนะครับจริงๆแล้วผมว่าคนเราถ้ามีหัวใจที่เข้มแข็งนะฮะก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับคุณสุวินครับ ทักทายว่าน้องไก่เป็นไงบ้างอ๋อน้องไก่ทั้ง12ตัวเป็นนาง12ที่น่ารักครับแล้วตอนนี้ ไข่วันละ11ฟองถึง12ฟองเลยนะครับน่ารักมากนะครับน้องไก่น่ารักมากแต่พอมีฝนตกก็ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า ผมยังจัดการเรื่องบ้านของน้องไก่ให้เรียบร้อยไม่ได้เนื่องจากว่า บ้านน้องไก่เนี่ยมันตรงกลางมันเป็นต้นมะม่วงแล้วก็มีหลังคานั้นรอยเชื่อมระหว่างหลังคากับต้นมะม่วงเนี่ยมันไม่สนิทมันก็จะมีน้ำรั่วลงมาเวลาฝนตกนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณดิเรกครับนะฮะคุณสุวินเข้ามาแล้วนะครับก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ กับเหตุการณ์ทางการเมือง กับ มุมมองที่ผมจะมองวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับท่านนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ริบ โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้น ภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ